ออกมาหมด ออกมา ออกมา ออกมา
อาซีมหาโมมาโมมาตะโนมามา
ฮาติกุระหาติรายันมหาระอาวะหัลตะปัตตะกันตินังตุบันละลายะตุปะละเฮละละบละเฮละยะ ตุปะละเฮ
ถ้าไม่หายไม่ชอบแล้วถ้าไม่หายไม่ชอบแล้วทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราชอบแล้ว กาจีฮามาโนซีบูฮาโม
ฮาติฮาติซิริยาฮาติบาริกันฮารวะ วันดีแล้ว วันดีแล้ว อ่าลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ่าปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปปล่อยการสังขารเข้าไป
ถ้ามันจะดิ้นก็ให้มันดิ้นไปไปเดี๋ยวมันมันออกเดี๋ยวมันก็ไม่เหลือมันหมดเดี๋ยว
อืม ครับแม่กินทั้งหมดแล้วครับ ดูทั้งหมดของไม่ดี ยันสัมมาสัมพุทธเจ้า จะกำจัดลง
แหมประเดี๋ยวเขาก็ดิ้นจนคือของมันจะออกหมดไม่เหลือ
ครับ
มันจะไปสลายข้างใน
ครับ นี่คืออะไรเนี่ยแต่ปะไรยซีเวียกับบังอะไรอย่างเงี้ย ตุเป็นอะไรตุเป็นอะไรอย่างเงี้ยตุบัตรบัตรเยอะ เจอของจริงนะ
เอาหมากจุกออกมาทำอีกคำนึงจุกใหม่บนมาให้กินใหม่
อ้าว